ครับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับในส่วนประกอบของ ฟันของ รถเกี่ยวข้าว กับ ใบตัดหญ้าที่มันหมดคมแล้วเรานำมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์2อย่างคือใช้ตัดหญ้าและใช้ดายหญ้า ส่วนที่ลูกศรชี้สีแดงนี่ครับหัวน็อตโผล่มานี่ ใช้ในการดายหญ้าครับ นะครับ มีอยู่2หัวนะครับหัวน็อตยื่นออกมานะครับซึ่งเป็นน็อตที่ใช้ขันฟันของ รถเกี่ยวข้าวเข้ากับ ใบของเครื่องตัดหญ้า นี้เป็นการรีวิว การใช้งานจริงนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ ในการตัดนั้นนะครับถ้าหากว่าเราตัดหญ้าปกติ ไม่ต้องการที่จะดายหญ้าเราก็ไม่ต้องลงให้ถึงพื้นดิน สำหรับ ตอนนี้นะครับก็ทั้งตัดทั้งดาย ครับ ตัดหญ้าแล้วก็ดายหญ้า นี่ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับที่เพิ่งปลูกใหม่ๆ นะครับเราก็จะตัดหญ้าออกไปแล้วก็ดายหญ้า ให้โล่งเตียนเลยนะครับ ไม่ต้องเปลืองแรงในการใช้จอบใช้เสียม นะครับ แล้วก็ ทำเหมือน เครื่องตัดหญ้าปกตินี่นะครับก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาลงต่ำๆนะครับ ให้หัวน็อตที่ยื่นออกมา จะทำหน้าที่ดายหญ้านะครับ ส่วนฟันของรถเกี่ยวข้าวนี้ก็จะ ทำหน้าที่เป็นตัวตัดหญ้านะครับ สิ่งที่ควรระวังนั้นก็คือ ใบของ รถเกี่ยวข้าวนี้คมมากนะครับ ตัดใกล้ๆต้นไม้นี่ ถ้าจะให้ปลอดภัยเราหันหน้าเข้าหาต้นไม้นะครับ ไม้ที่เราปลูกนะครับไม้ผลไม้อะไรก็ตาม ถ้าเราเข้าด้านข้าง เวลา ใบตัดหญ้าไปโดนดินนี่มันจะสะบัดเข้าหาต้นไม้นะครับ อาจจะขาดได้นะครับถ้าโดนนี่ขาดทันทีเลยครับ อย่าลืมนะครับหันหน้าเข้าหาต้นไม้นะครับระยะห่างนี้มันจะคงที่นะครับ จะเอาใกล้เท่าไหร่ก็ได้นะครับเกือบจะถึงต้นไม้นี่ นะครับเวลามันสะบัดมันก็จะไม่โดนต้นไม้ของเรานะครับ นี่ก็เป็นเทคนิควิธี ง่ายๆนะครับในการใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ นี่ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อย สรุปตอนท้ายก็จะเป็นผลงานนะครับที่เราตัดเสร็จแล้วนี่มันเป็นยังไง นะครับ เมื่อท่านดูแล้วเห็นว่ามัน เป็นประโยชน์นะครับท่านจะมาทำบ้างนะครับก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ ขอฝาก กดไลค์ กดติดตาม ให้กับช่อง YouTube ของรถไถวัยเกษียณด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นี่ครับแป๊บเดียวเสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ นี่ก็เอาให้เตียนเลยนะครับเนี่ย ต้องการให้เตียนเท่าไหร่แล้วก็กดลงไปเรื่อยๆนะครับ หัวน็อตที่ยื่นออกมานี้จะทำหน้าที่ดายหญ้านะครับ ข้อเสนอแนะอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราตัดนี้ เราควร สวมชุดที่รัดกุมนะครับเพราะว่าดินของท่านนี้อาจจะมี ก้อนหินอยู่ด้วยอันนี้อันตรายนะครับเพราะว่ามันอาจจะ ดีดก้อนหินออกมาใส่หน้าแข้งของท่านได้ นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ นี่เราก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไปตัดไปแล้วก็กดลงให้ ชิดพื้นดินก็จะเป็นการดายหญ้านะครับ ถ้าหากท่านสังเกตดูดีๆนะครับ เครื่องตัดหญ้าของผมนี่ จะถอดกาด ออกนะครับกาดที่บังก้อนหินบังอะไรที่อาจจะกระเด็นออกมาเนี่ย เพราะว่าเวลาเราไปตัดหญ้า มันจะเกะกะนะครับ เทคนิควิธีในการตัดก็คือเราจะวางใบมีด ให้มันต่ำๆทางด้านขวานะครับ วางใบมีดให้ต่ำทางด้านขวานะครับ แล้วก็วาดไปเรื่อยๆเวลามันโดนก้อนหิน โดนดินอะไร ใบของใบตัดหญ้านี่มันก็จะสะบัด ก้อนหินดีดออกจากตัวเรานะครับ ถ้าหากว่าเรา วางใบมีดเอียงต่ำทางด้านซ้ายนี่ เจอแน่นะครับก้อนหินมันจะดีดมาหาเรานะครับ นี่เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คือเราตะแคงนิดๆแค่นั้นเองนะครับ ให้ใบทางขวามือนี่ มันถึงดินก่อนทางซ้าย ก็แค่นั้นเอง แล้วก็เวลาวาดนี่ เวลาเรากวาดก็ให้กวาดจากซ้ายไปขวานะครับ กวาดจากซ้ายไปขวานี่ก้อนหินมันจะดีดหนีจากเรานะครับ ถ้าหากว่ากวาดจากขวามาซ้ายนี่ ก้อนหินมันจะดีดมาหาเรานะครับ เราเอาลงพื้นดินนี่เราก็กวาดไปทางขวานะครับ ถ้ามันมีก้อนหินเพื่อความปลอดภัยนะครับ เอียงใบตัดนี่ให้มันเอียงทางขวา ทางขวาให้ต่ำกว่าทางซ้าย ถ้าหากว่าทางซ้ายต่ำกว่า เวลาโดนก้อนหินนี่ มันจะสะบัดมาหาเรานะครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิควิธีหนึ่ง ในการตัดหญ้านะครับนี่เครื่องผมนี่ไม่มีกาดนะครับ แต่ผมก็ใส่หมวกกันน็อกไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัย เซฟตัวเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเสื้อผ้านี่ก็รัดกุม ใส่รองเท้าบูทใส่ เสื้อผ้าหนาๆเอาไว้ แต่ไม่เคยโดนนะครับ แต่เราก็ต้องกันไว้เพื่อความปลอดภัย อย่าลืมนะครับ ต้องหันหน้าเข้าหาต้นไม้นะครับ อย่าหันข้างใส่ต้นไม้เด็ดขาด ถ้าพลาดมาต้นไม้ท่านนี่กระจุยแน่นะครับ นี่ก็เป็นผลงานนะครับ ผลงานที่ตัดไปเมื่อสักครู่นี่ แป๊บเดียว เสร็จไปแล้ว3ต้นนะครับ โล่งเตียน เกลี้ยงเลยนะครับ ครับก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามในช่องรถไถวัยเกษียณด้วยครับ ขอบคุณครับ